คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับเรามาติดตามกันเลยนะครับเลขไอ้ไข่ วัดเจดีย์งวดวันที่1มิถุนายน 2563 ครับท่านผู้ชมครับไปดูไปชมกันชัดๆกันเลยนะครับ นี่ครับงวดวันที่1มิถุนายน 2563 นะครับก็เป็นหนังสือไอ้ไข่ วัดเจดีย์นะครับนิตยสารหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแอดก็นำข้อมูลได้เลขเด็ดเลขสวยแอดก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเราจะมีโชคมีชัยร่วมกันนะครับไปดูกันเลยครับงวดวันที่1มิถุนายน 2563 เลขไอ้ไข่ วัดเจดีย์จะให้ชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัวแล้วก็เบิ้ลหามมานะครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ชุด3ตัว ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ให้วิ่ง8ครับเน้นที่8โดดๆเด่นๆตัวเดียวนะครับแล้วก็ชุด3ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล10ชุดนะครับได้แก่7 4 6 3 4 8 4 8 5 3 0 8 6 2 8 2 8 3 2 8 6 2 6 5 3 0 6 3 4 9ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวล10ชุดนะครับ วิ่งที่เลข8นะครับเด่นที่เลข8แล้วก็ชุด2ตัวให้เด่นที่เลข4ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ชุด2ตัวมาทั้งหมดทั้งมวลอีก10ชุดเช่นกันนะครับ4 6 4 8 8 5 0 8 2 8 8 3 8 6 6 5 0 6 4 9ครับท่านผู้ชมครับระวังเบิ้ลหามอีก4ชุด4 8 8 8 8 7 4 4แล้วก็44ครับท่านผู้ชมครับเลขไอ้ไข่ วัดเจดีย์งวด1มิถุนายน 2563 นะครับใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชุด3ตัวท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกลับ3ครั้ง6ครั้งได้นะครับชุด2ตัว ไม่ได้เน้นบนไม่ได้เน้นล่างไม่ได้บอกบนไม่ได้บอกล่างนะครับท่านผู้ชมก็จับขึ้นบนจับลงล่างกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยไปกับเลขไอ้ไข่ในงวดวันที่1มิถุนายน 2563 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ